Chin. Meow meow. Mm. What is it? What is it? Oh, you want belly rub? Oh, maybe Chin is tired. Oh. Mommy, give me belly rub, please. Oh, you want belly rub? Elvis doesn't want anything. Mm. Oh. Hello, baby. Jane.
ชิเอลเป็นอะไร
ผมงอน ผมเสียใจ
เสียใจเรื่องอะไร
มีแต่คนเม้นว่าผมอ้วนอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเสียใจไปนะคะชิเอล
ผมแค่ขนเยอะเฉยๆอ่ะ ไม่ได้อ้วนซะหน่อย
งั้นมาชั่งน้ำหนักกันเขาจะได้รู้ว่าชิเอลไม่ได้อ้วน
อะไรอ่ะ ฟุตฟีดฟุตฟีด
เครื่องชั่งน้ำหนักของทานิต้า มีโหมด
วันนี้ฉันจะกินอะไรดี ฉันจะกินหัวแกดีหรือเปล่า <laughs> หรือว่าฉันจะกินไก่ทอด แต่เดี๋ยวก่อน ไก่ทอดมันอ้วน <laughs> หรือว่าฉันจะกินพะแนงไก่ เป็นแกงที่มันมีสี สีส้มๆ แล้วก็มีกะทิ มันก็อ้วนเหมือนกัน โอเค ฉันไม่กินอะไรทั้งนั้น ฉันอยากกินเกาเหลาแต่มันก็ใส่แต่ผัก
เวลาที่ฉันเห็นเธอ ไม่ว่าจะเห็นที่ไหน ใจฉันจะสั่นอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเพราะอะไรกันนะ ไม่ว่าจะเจออยู่ที่หน้าปากซอย ใจฉันก็จะเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ว่าจะเจออยู่แถวบ้าน อยู่หน้าเซเว่น
ดูดูแล้วผมก็ผอม รูปร่างกำลังดี รวมถึงความมีเสน่ห์ ความหล่อแล้วทำให้สาวๆหลงรักกันเพียบเลยนะเนี่ย
บอกแล้วไงว่าเราไม่ชอบแมวไม่ชอบแมว ฮะ ฮะ ก็ยังจะเอาแมวมาเลี้ยงอีก คอนโดอ่ะ คอนโดอ่ะ คอนโดของเราอ่ะ ให้มันขึ้นมาทำไมอ่ะ ก็บอกแล้วว่าเราแพ้ขนแมว แพ้ขนแมว รู้ไหมว่าขนมันมาติดที่นอนเราติดไปเราหมดเลย เราไม่โอเคกับเรื่องนี้ ถ้าทุกคนไม่จัดการให้เรา เราจะร้องไห้ตรงนี้แหละ ไปเลย ไปจัดการให้เรา
ก็ตอนแรกกะว่าจะเป็นคนอวบซื่อๆ กินไปกินมากลายเป็นคนอ้วนเสย